สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมจ้า พบกับยายม้วนคือเก่าละจ้าพี่น้องนะคะ มื้อนี้ยายม้วนจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะคะภูมิปัญญาของผู้เฒ่าโบราณนะคะ ผู้เฒ่ารุ่นหลัง ซึ่งเด็กน้อยรุ่นใหม่จะหาชมยากจ้าว่า วัฒนธรรมหรือการฝีมือในรุ่นหลังๆเด็กรุ่นใหม่ เฮ็ดเป็นบ่จ้านะคะ มาเบิ่งกันจ้า
ผู้เฒ่าที่แปดสิบปีผมว่าเลย
พ้อกันใหม่นะคะ คลิปหน้าสวัสดีค่ะ